กว่า นี่เรียกว่าความมุ่งหมายโดยตรง ถ้ามันจะมีอะไร มากไปกว่านั้นก็ควรจะเรียกว่าโดยอ้อม ทีนี้ก็จะได้พูด ถึงประโยชน์จากการบวช โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือประเภทที่สอง ที่ว่าคนหนุ่มมาบวชเพื่อความเป็นบัณฑิต ชนะกายชนะใจควบคุมกายใจได้ ตามสมควรแล้วออกไปครองโลก นี่การบวชของเราทั้งหมดนี้จะได้ประโยชน์อะไร ชาวบ้านเขาชอบเรียกว่าอานิสงส์ ผมใช้คำธรรมดาธรรมดาว่าประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้จากการบวช อย่างแบบของเรานี่ ก็ยังต้องแบ่งออกเป็น สองประเภท คือประโยชน์โดยตรง กับประโยชน์โดยอ้อม ประโยชน์โดยตรง ก็ยังควรจะแบ่งออกไปเป็นสักสองชั้นหนึ่ง คือประโยชน์ทางปริยัติ ทางวิชาความรู้ ก็เรียกว่าทางปริยัติ นี่คุณบวชมาอย่างนี้ก็มีโอกาสเรียนมากแม้เรียนปริยัติ อ่านหนังสือได้มาก ใคร่ครวญได้มาก สอบถามได้มากอะไรได้มาก ก็ได้ประโยชน์ทางปริยัติ กระทั่งเข้าใจถึงหัวใจของพระพุทธศาสนา ได้อย่างดีกว่าไม่บวช ประโยชน์นี้มันเป็นฝ่ายปริยัตินะ ซึ่งสมัยนี้ก็นิยมกันมาก ถ้าสมัยโบราณครั้งพุทธกาลก็ไม่ค่อยสนใจ แต่เขาไปสนใจในประโยชน์ทางปฏิบัติ เมื่อเราได้ประโยชน์ทางปริยัติส่วนหนึ่งแล้วก็ยังมีประโยชน์ทางปฏิบัติอีกส่วนหนึ่ง คือเราจะปฏิบัติไปตามที่เราได้เล่าเรียน ได้รับการแนะนำให้ปฏิบัติ นี่คือการศึกษาการฝึกฝน บังคับจิต บังคับกายพร้อมกันในตัว ให้มีอำนาจเหนือกายเหนือจิต เต็มที่ ถ้าจะมามัวแต่นอนอ่านหนังสือหรือมามัวถามปัญหากันอยู่อย่างนี้มันไม่พอ มันเป็นเรื่องปริยัติมากเกินไป จะต้องปฏิบัติ ตามระเบียบปฏิบัติทั้งหลาย ที่ได้มีให้ เป็นหลักทั่วไปในพระธรรมวินัยนั่นก็ส่วนหนึ่ง เป็นหลักเฉพาะของสำนักนั่นสำนักนี้นั่นก็อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ขัดกับธรรมวินัย ส่วนกลางหรือส่วนใหญ่ เราก็ได้มีการปฏิบัติชนิดที่อยู่ที่บ้านนะมันปฏิบัติไม่ได้ นั่นก็ให้ทุกองค์นี่รู้จักใช้เวลานี้ ให้เป็นประโยชน์ ที่สุด ให้ได้มากที่สุด อย่ามัวเห็นแก่ความสะดวกสบายเล่นหัวอะไรเลย ขมักเขม้นในส่วนที่เป็นปริยัติก็รีบศึกษาไต่ถาม ในส่วนที่เป็นปฏิบัติก็ ปฏิบัติด้วยความอดกลั้นอดทนแม้จะต้องประพฤติพรหมจรรย์ด้วยน้ำตาก็ทำได้ เราก็ได้ประโยชน์ในทางปฏิบัติ ที่ประโยชน์ในทางปฏิบัตินี่มันกินความ ลึกลงไปอีก เรียกว่าความหมายระหว่างบรรทัด คือไม่มีตัวหนังสือเป็นที่ว่างอยู่ตรงนั้นแต่มีความหมาย คือได้ ชิม คือได้รู้สึกรสหรือได้ชิม ด้วยจิตใจโดยตรง ถ้าเป็นเรื่อง ปริยัติเราก็รู้ธรรมะเป็นความรู้ ถ้าเป็นเรื่องปฏิบัติเราก็รู้ธรรมะ เป็นเรื่องการปฏิบัติ แต่เมื่อการปฏิบัตินั้นได้ผลเราก็ยังรู้ธรรมะ ด้วยการได้ชิมรสได้ดื่มรส ของธรรมะทีเดียว อย่างนี้ก็มีคำเรียกอีกคำหนึ่งว่า ปฏิเวท ตัวทอทงสะกดนะปฏิเวทนี่ ปริยัตินี่เราความรู้ รอบรู้ ที่ปฏิบัตินะกระทำเฉพาะ ที่เราจะต้องกระทำ นี่ปฏิเวทนี่มันแทงตลอดด้วยจิตใจคือรู้สึกด้วยจิตใจชิมรสด้วยจิตใจ ต่อสิ่งนั้นก็เรียกว่าปฏิเวท แฝงอยู่ในปฏิบัติ เพราะปฏิบัติแล้วไม่มีไร้ผลนะมันต้องได้บ้างไม่มากก็น้อย เดี๋ยวนี้เราจะได้ชิมรสของธรรมะ ด้วยความรู้สึกจะได้ชิมรสของพระศาสนาด้วยความรู้สึก เราจะเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความรู้สึก เพราะเราได้ปฏิบัติ นี่เราเรียกว่าประโยชน์โดยตรง ที่เราได้รับ จากการที่มาบวช ถ้าไม่บวชมันไม่มีโอกาสจะได้ มากถึงอย่างนี้ เมื่อมีจิตสงบสะอาดสว่างสงบ ถึงพระรัตนตรัยแท้จริง ถึงพระศาสนาแท้จริง หรือถึงธรรมะแท้จริง ได้ชิม ด้วยจิตใจ ถ้ายาเลวไหล ช่วงเวลา3 เดือนนี้ก็คงจะได้ไม่น้อยเหมือนกัน ขอให้เสียสละอย่างอื่นได้หมดเถอะ มุ่งหมายแต่จะทำให้ได้รับสิ่งเหล่านี้ นี่เรียกว่าประโยชน์โดยตรง ทีนี้ ประโยชน์ โดยอ้อม หรือพลอยได้ หรือที่แฝงกันอยู่ในตัว นี่จะแยก ออก ไปสักสอง แขนงหรือสองชนิด คือเป็นการสนองพระคุณผู้มีพระคุณอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งเป็นการสืบอายุพระศาสนา ผมเชื่อว่าที่นั่งอยู่เนี่ยบวชใหม่ๆนี่ คงจะบวช เพราะเห็นแก่บิดามารดา อยู่หลายองค์ทีเดียว ตั้งใจจะให้บิดามารดาพอใจ นี่ก็เรียกว่าบวชสนองคุณบิดามารดาได้แล้ว และบางคนยังจะยึด มั่นในประเพณีอันนี้ว่าต้องบวชสนองคุณบิดามารดาให้จนได้ แล้วก็บวชเพื่อสนองคุณผู้มีพระคุณ นี่ส่วนหนึ่ง จะพูดกันเสียให้หมดเลย ใช้คำว่าสนองคุณผู้มีพระคุณนะ ทีนี้ผู้มีพระคุณมันไม่ใช่แต่บิดามารดานะ ก็นึกเอาเองก็แล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ผมอยากจะนึกถึงบิดามารดาหรือญาติทั้งหลายในพวกหนึ่ง ให้นึกถึงไอ้บรรพบุรุษทั้งหลายของคนไทยที่ไม่ใช่เป็นบิดามารดาไม่ได้เป็นญาติของเรา แต่เขาได้สร้างความเป็นคนไทยวัฒนธรรมไทยอะไรที่ดีที่สุดของไทย ไว้ให้เป็นมรดกแก่เรา และทั้งหมดนั้นเขาถอดออกมาจากพระศาสนาทั้งนั้นแหละ ถ้าคุณไม่ทราบก็ทราบไปเถอะ วัฒนธรรมไทยประเพณีไทยนั้นก็ตามที่มันดีๆที่ทำให้ ชาติไทยรอดมาได้นะมันถอดรูปออกมาจาก หลักธรรมในพระพุทธศาสนา